ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนอะพี่ก็จะมาตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์หรือว่าตามนักแข่งแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นราชาดึงหัวนะครับสุ่มรหัสไม่มีเกลือราคา สี่สิบเก้า บาทจะได้จริงไหม สุ่มในเว็บท่าทองโซนจดทะเบียนการค้าแล้วมาสุ่มไม่มีเกลือแจกวันละ สิบ รางวัล เราจะมาสุ่ม ไอ ดี มา สี่สิบเก้า บาทมี ไอ ดี ทุกช่องเลยกำลังตีไม่มีเกลือสุ่ม สี่สิบเก้า บาทเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะคุ้มไหมจะได้ไหมนะครับทุกคนจะได้ ไอ ดี อะไรนะครับเนาะโอ้โหพี่ได้ในส่วนของ ไอ ดี หมัดโหดสุดเลย ไอ ดี ขึ้นมาแล้วเชื่อมต่อเฟซได้เลยนะครับเข้าไปเล่นเกมโอ้โหมีหมัดจริงๆด้วยนะครับทุกคนแค่ สี่สิบเก้า บาทเองคุ้มมากใครอยากสุ่มกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย คนแรกของประเทศไทยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ อาร์ ยู โอ เค นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของตั้งค่าของ อาร์ ยู เค แพทใหม่ล่าสุดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของ อาร์ ยู เค แพทใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้นะครับพี่ก็ไปหามาแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไปหาข้อมูลมาจนได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่ามีหลายๆคนนะครับเนาะที่แบบว่าเอามาแชร์ข้อมูลหรือว่าแพ็กเกจนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ใช่แพ็กเกจนะครับเนาะก็คือแพ็คใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตมานะครับเนาะของ อาร์ ยู เค เขาใช้ประมาณไหนนะครับพี่ก็ได้ไปดูหลายๆคนมานะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาเหมือนกันเลยนะครับวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาอัปเดตให้ดูละกันนะครับเนาะว่าเขาใช้ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าตั้งค่าของ ยู เค นะครับเป็นตั้งค่าที่หายากที่สุดแล้วนะครับเนาะที่เคยมีมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเพราะว่าตั้งค่าของ ยู เค นะครับเนาะก็คือส่วนมากนะครับ อาร์ ยู เค จะทำสายไฮไลท์นะครับไม่ค่อยเปิดตั้งค่าเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับก็ถือเอาของดีมาให้ละกันนะครับเนาะก็ไปตั้งค่าของ ยู เค นะครับเนาะพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าก็คือขึ้นหัวดีนะครับเนาะแล้วดีจัดๆด้วยนะครับเนาะก็คือไม่ใช่ว่าไม่ดีทำนะครับเนาะก็คือขึ้นหัวดีและดีจัดๆด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับถ้าคนไหนตั้งตามนะครับดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะมาวันนี้พี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเราจะมาเริ่มตั้งค่านะครับเราก็จะบอกตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าแล้วก็ตั้งค่าทุกอย่างเลยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะบอกนะครับเนาะอันแรกนะครับพี่จะใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับพี่จะเริ่มจากตั้งค่าการตอบสนองก่อนละกันนะครับเนาะอันแรกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า Are you okay นะครับเนาะเขาใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าหนึ่งร้อยนะครับสามารถเล่นในคอมได้นะครับเนาะและเล่นในมือถือได้นะครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดึงหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าทำแบบนี้นะครับก็คือคนไหนตั้งหนึ่งร้อยนะครับก็เท่ากับว่าคนนั้นจะดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้านะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า เล่นในมือถือไม่น่ารังเกียจเลยนะครับเนาะก็สามารถดึงหัวได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับเนาะก็คือจะใช้กล้อง red dot ทั้งหมดในการดึงหัวนะครับ ทุกคนก็ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็ไม่น่ารังเกียจนะครับเนาะก็ถือว่าดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของตั้งค่า ยู เค นะครับเนาะสำหรับ RUK นะครับก็ใส่อยู่ที่ ห้าสิบห้า เท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ใช้ไปดึงระยะกลางๆนะครับเนาะ RUK เขาใส่อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า RUK นะครับเนาะใส่อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เท่านั้นนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าดึงหัวขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถไปดึงหัวได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่าดึงหัวดีแน่นอนนะครับเนาะก็ไม่เชื่อเอาไปดึงได้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่า scope คูณสี่นะครับเนาะตั้งหนึ่งร้อยได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า scope คูณสี่นะครับเนาะก็คือจะใช้ไว้ดึงระยะใกล้ๆนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงได้นะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับ RUK ก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper RUK ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้า เท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับว่าเอาไปตั้งกันได้นะครับเนาะสำหรับ RUK ก็ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับถ้าคนไหนไม่เปิดนะครับก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนเปิดนะครับก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสามารถเอาไปตั้งตามกันได้นะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้ดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าของ RUK นะครับที่พี่หาข้อมูลมาได้นะครับพี่ถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไป test มานะครับเนาะก็โอกาสติดหัวนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับก็สามารถดึงได้นะครับเนาะสามารถฝึกได้นะครับก็อย่างที่พี่บอกมาตลอดเลยครับเนาะว่าการที่เรามีตั้งค่าที่ดีนะครับเนาะก็คือไม่ใช่ว่าเราจะดึงหัวเก่งนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการดึงหัวได้เร็วขึ้นนะครับเนาะทุกอย่างต้องมีการฝึกฝนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับดึงหัวก็ต้องฝึกฝนเหมือนกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะในจุดนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมก็ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็บอกไปหลายคลิปนะครับเนาะว่าส่วนมากก็ตั้งประมาณนี้กันนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของขนาดของปุ่มนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าขนาดของปุ่มนะครับก็คือ RUK นะครับเขาเล่นในคอมนะครับเขาอยากตั้งแบบไหนก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเล่นในมือถือพี่ขอแนะนำละกันนะครับสำหรับขนาดของปุ่มนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับสำหรับมือถือขนาดหน้าจอเล็กๆเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ ห้าสิบแปด นะครับเนาะสำหรับมือถือที่ผลิตออกมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะหรือว่าหน้าจอขนาดปานกลางนะครับเนาะแล้วก็คนที่เล่นใน iPad นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่เล่นใน iPad นะครับก็ตั้งอยู่ที่ หกสิบแปด ได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าคนที่เล่นใน iPad นะครับเนาะหรือว่าคนที่เล่นในมือถือหน้าจอใหญ่นะครับเนาะก็ต้องตั้งปุ่มขนาดใหญ่นิดนึงนะครับเนาะให้เหมาะสมกับมือถือนะครับน้องๆแต่ที่แนะนำที่สุดนะครับก็เป็น ห้าสิบแปด นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าถ้าตั้งประมาณ ห้าสิบแปด นะครับจะเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวดีมากๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็เข้าหัวดีจะจัดด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับและตำแหน่งการวางปุ่มนะครับสำหรับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับก็วางประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็วางแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะก็สามารถวางแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะแล้ววิธีการดึงนะครับเนาะให้เราขึ้นไปประมาณนี้นะครับดึงขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ดึงตรงๆได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่ขีดลูกศรไว้ให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าขึ้นหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับเนาะก็ตั้งให้เหมาะสมกับมือถือละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือแรงๆนะครับเนาะก็สามารถตั้งเป็นขั้นสุดได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือไม่แรงนะครับเนาะถ้าคนไหนมีมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็ตั้งเป็นธรรมดานะครับเนาะก็ถือว่าตั้งเป็นราบรื่นได้นะครับเนาะมาตรฐานได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งได้นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งกราฟิกนะครับถ้าคนไหนตั้งไม่เหมาะสมนะครับเนาะก็ถือว่าจะแหลกมากๆเลยนะครับทุกคน และพี่ขอแถมให้อีกนิดนึงละกันนะครับก็คือสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับถ้า iOS นะครับตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับสำหรับ ดี พี ไอ iOS นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นใน Android นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า Android นะครับตั้งอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าร้อยเนี่ยนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับ Android และ iOS นะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือ ดี พี ไอ นะครับก็มีข้อเสียและข้อดีนะครับเนาะข้อเสียก็คือทำให้มือถือเราร้อนเร็วนะครับเนาะและทำให้มือถือเรานะครับเนาะอาจจะกระตุกนะครับถ้าเล่นไปนานๆนะครับแต่ถ้าคนไหนเล่นระยะสั้นนะครับเนาะก็คือออกมาดีแน่นอนนะครับแล้วก็มือถือต้องแรงด้วยนะครับเพราะว่า ดี พี ไอ นะครับจะช่วยให้เราเห็นมุมกว้างขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวได้ลื่นขึ้นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าของ RUOK นะครับวันนี้ก็มาให้แล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับอยากได้คนไหนเป็นคนต่อไปนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะว่าอยากได้คนไหนนะครับเนาะเป็นคนต่อไปเลยนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเนาะการสนับสนุนนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์ดีกว่าได้เลยครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย